แต่ว่าเวทีเดียวกันชุดต่อไปเนี่ย แต่ว่าเมื่อคืนนี้สดๆร้อนๆเลย
อ่า
โอ้โห
โอ้ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
นี่ เพราะว่าเมื่อคืนเนี่ยเขาเพิ่งได้ The Winner ไปสำหรับ เอ เอฟ แปด
แล้วบอกแล้ว Nine Entertain ของเราสด
สดทุกอ่าแน่นอน
ทุกประเด็นร้อนนะในเมื่อเมื่อคืนได้แล้ววันนี้เราจัดให้เลยนะครับ
ใช่แล้วซึ่งก็เป็นโชว์แรกเลยด้วย
ถูกต้องไปพบกับพวกเขาเลยครับ เอ เอฟ แปด ครับ
สวัสดีครับ จะปล่อยให้เธอไม่สบายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้อยู่ให้ร้อนให้นอนคนเดียวได้ยังไง
อากาศหนาวขนาดนั้นแค่ไหนจะมีฉันมีเธอและฝันด้วยอุณหภูมิที่ผ่อนคลาย
ถ้าหากเธอรักก็บอกฉันจะเหนื่อยล้าก็บอกกันถ้าเจ็บจะรักก็อยากจะพอไม่เป็นไร เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันจะไม่ไปไหนให้ฉันได้ดูแลเธอ
ได้ไหม
นอนหลับ
ได้ไหม
นอนตาม
ฉันไหม
ฉันอยาก
ให้พัก
สักผ่อน
ได้ไหม
ให้เธอ
ได้พัก
หลับเพลิน
ไปกับฉัน ต่อฉันเข้ารุ่งพลังได้ไหมรังเกียจฉันไหม
นวดได้
ได้ไหม
ไม่เจ็บ
ใช่ไหม
หายเหนื่อย
ใช่ไหม
ที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี หลับตาฝันดี ยังไม่ครบแล้วใช่ไหม จำได้ไหมที่เธอเคยทำให้เรา เธอยามที่ฉันไม่มีใครมีเธอเท่านั้นข้างกายฉันจับมือกันไว้ให้รู้ว่าเธอไม่ไปไหน
เอาความเล่าไว้ตรงนั้นเอาความวางไว้ตรงฉันแต่ใจของฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ
เมื่อเธอได้ฟื้นขึ้นจากฝันเมื่อเธอได้แข็งได้แรงนะตื่นมาจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ เพราะฉัน
จะกอดเธอไว้
ให้ฉันได้ดูแลเธอ
ได้ไหม
นอนหลับ
ได้ไหม
นอนตาม
ฉันไหม
ฉันอยาก
ให้พัก
สักผ่อน
ได้ไหม
ให้เธอ
ได้พัก
หลับเพลิน
ไปกับฉัน
ขอฉันเธอรุกรัง
ได้ไหม
รังเกียจ
ฉันไหม
นวดไหล
ได้ไหม
ไม่เจ็บ
ใช่ไหม
หายเหนื่อย
ใช่ไหม
ที่ป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี หลับมาจากฝันดี ให้ฉันดูแลเธอได้ไหม ให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที มีแต่เธอที่แสนดี จะอยู่กับเธออย่างนี้ ไม่ไปไหน ได้ไหม ได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากได้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเลยไปกับฉัน ขอฉันเพื่อร่วมความรักได้ไหมรังเกียจฉันไหมหัวใจได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี เหนื่อยก็คงหายดี หลับแต่จากฝันดี
โอ้โห เป็นยังไงล่ะเป็นยังไง
อ้าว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 
โอ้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  เชิญตรงกลางเลยสวัสดีครับ
ขอเชิญตรงกลางเลยค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ตรงกลางตรงกลางเลยค่ะ โอ้
สวัสดีทั้ง
สวัสดีค่ะ ก่อนต้องบอกเลยว่าที่นี่เป็นการโชว์ครั้งแรกหลังจาก โอ้โห
โอ้ โหขลังจริงนี่เขาขลังจริงเลยนะ
ของเขาแรงจริงๆอ่ะ
ของเขาแรงจริงๆนะนี่ก็มีต้นคชาแล้วก็แพรวนั่นเองเอ้า เป็นยัง
เป็นยังไงบ้างเอ่ยความรู้สึก
ถามถามถามเมื่อวานก่อนอยากถามถึงเมื่อวานความรู้สึกเมื่อวานตอนที่ขึ้นไป
อ่ะความรู้สึกเมื่อวาน
อพอรู้ว่าตัวเองได้แล้วเนี่ยรู้สึกยังไงบ้างครับ
ค่ะ
รู้สึกดีใจมากครับ แล้วก็ภูมิใจมากแล้วก็ต้องขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ช่วยโหวตให้จนได้เป็น The Winner ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
แต่อีกสองคนที่ไม่แพ้กันนะเออ
อ่ะ ทั้งสองคนด้วยรู้สึกยังไงบ้างคะ
เมื่อวาน
กำลังลุ้นอยู่เลย
ก็ ยัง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 ไม่ได้พูด
ใจใจเย็นๆครับใจเย็นๆใจเย็นๆใจเย็นๆ
ใจเย็นๆเดี๋ยวฟังพี่เขาพูดก่อนอ่ะ
ก็คงจะรู้สึกไม่ต่างจากต้นครับ คือรู้สึกตื่นเต้นมาก แล้วก็
ครับผม
รู้สึกว่าอยากจะออกมาทำงานแล้ว
โอ้ เอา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 พร้อมแล้วพร้อมแล้วมา
อ่าแต่แน่นอนว่าแฟนคลับให้การต้อนรับอบอุ่นแบบนี้แน่นอน
อ่าแพรวล่ะครับ
เมื่อกี้เห็นเห็นแบบว่า
ไม่ไม่
หายใจเฮือก
นี่เขาเป็นสาวคนเดียวในหกคนสุดท้ายนะคุณเมื่อวานผมดูอยู่
ไม่ธรรมดา
ผมดูอยู่นี่
รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วดีใจตอนที่ประกาศอาต้อยประกาศผิด
ค่ะ
ก็รู้สึกงงๆเล็กน้อย
อาเทยประกาศผิดเนี่ย
แล้วก็อ่าก็พอรู้อยู่แล้วว่าเอ่อจะได้ รองอันดับหนึ่ง
ค่ะ
ก็ก็รู้สึกดีใจมากค่ะพอประกาศไม่ว่าจะได้อะไรก็คือเป็นรางวัลของชีวิตมาก
ค่ะ อ่า แน่นอนแต่ว่ารู้สึกไงบ้างที่ได้มาแสดงงานนี้เป็นงานแรก
วันนี้เนื่องจากนี่คือเพิ่งออกมาจากบ้านสดๆร้อนๆแล้วนี่เป็นคือถือว่าเป็นที่แรกเลยใช่ไหมครับที่เล่น
สดสดร้อนร้อน
ออกหลังจากออกมาความความแตกต่างเป็นยังไงบ้าง
ระหว่างการแสดงในฮอลล์กับการ
เนี่ย
โชว์ครั้งแรกของเราเนี่ย ความแตกต่างเป็นยังไงบ้างคะ
ก็สำหรับการโชว์ครั้งแรกของพวกเราวันนี้นะครับก็
โอ้ยรอรอรอให้พูดเขาจบก่อนไหมครับให้เขาจบก่อนไหมครับนะ
โอ้ย ยังไม่ได้ตอบเลย รอคำตอบก่อนไหม
ตลอดตลอดเลยอ่ะ
อ่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นครับที่ได้มาโชว์ที่นี่เป็นครั้งแรกแล้ว ก็แอบคิดอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยจะมีคนมาดูเราหรือเปล่าวะ
ค่ะ โอ้โห ขนาดนี้แล้ว
มาดูไหมครับมาดูไหมครับอืมจัดเต็ม เป็นยังไงล่ะแล้วอีกคนเป็นไงครับวันนี้
ตื่นเต้นมากครับแต่ว่า
เขา ต้องขอพอนะฮะใครเชียร์ต้นบ้างใครเชียร์ต้นบ้าง แป๊บนึงก่อนแป๊บนึงก่อน
แต่เชื่อไหมว่าเชียร์ทั้งสามคน
แป๊บนึงแป๊บนึงเนี่ยเหงื่อเขาไหลขนาดนี้อยากจะเอาอะไรมาซับแล้วโยนให้จริงๆเลยอ่ะ
โอ๊ย
มีใครอะไรมาซับให้เขาหน่อยไหมอ่า
ขนาดนั้น
โอ้โหเป็นยังไงล่ะแต่ละคนอ่าเมื่อกี้ถามต่อวันนี้ความรู้สึกเป็นไงครับ
อ่ะ ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยครับนี่เพิ่งบอกว่า เมคอัพแต่งหน้าทำผมกันสดๆร้อนๆออกมาแล้วก็
อืม
วิ่งมาเลยครับ
วิ่งวิ่งมา
กลัวจะไม่ทันมากครับ
แล้วเป็นไงได้เออแฟนๆเนี่ยติดตามกันขนาดนี้รู้สึกยังไงบ้างคะมาเจอขนาดครั้งแรกเนี่ยยังอบอุ่นขนาดนี้เลย
ชื่นใจ
ชื่นใจมาก
นี่เขาเรียกว่าไม่ต้องมีคำบรรยายใด
โอ้โหแล้วมาถามความรู้สึกก่อนตั้งแต่ตลอดระยะเวลาเข้าไปในบ้านเอ
ๆค่ะ
เอฟจนถึงตอนนี้ครับถามโอ้โหแรงจริงๆอ่ะพูดถึงบ้านนี้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
ของเขาแรงมาก
มากกว่าแรงจริงๆอยากรู้ว่าความรู้สึกอะครับ
อ่ะ
คือเข้าไปในบ้านการประกวดครั้งนี้เนี่ยได้อะไรมาบ้าง จากการประกวดครั้งนี้โอ้โหได้ที่หนึ่งตอบมาแบบโอ้โห
ก็นอกนอกจากเราพวกเราทั้ง ยี่สิบสี่ คนเลยนะครับจะได้จะได้ความรู้ทั้งทั้งสามคลาสแล้วก็
ครับผม
ค่ะ
เรายังบอกว่าเติบโตเป็นผู้ใหญ่แล้วก็ได้มิตรภาพที่ดีได้เพื่อนๆอีกทุกคนเป็นมากกว่าเพื่อนแต่ว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกันครับ
อืม อืมครับผมอ่ะ Kacha
อืมอ่ะอีกสองคนกันบ้างเป็นไงบ้างเอ่ย
ก็อย่างแรกเลยที่เข้าบ้านไปแล้วได้จริงๆคือได้ระเบียบวินัยฮะ
ระเบียบวินัยยังไงครับ
ก็คือผมต้องตื่นนอนเป็นเวลากินข้าวเป็นเวลาเข้าเรียนเป็นเวลาแล้วก็ต้องเข้านอนเป็นเวลาด้วย
แล้วแล้วปกติไม่เป็นเวลาหรอครับ
มันเป็นเวลาแต่มันจะไม่ขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวมีแฟนๆก็คงเป็นเวลานาฬิกาใจให้อ่ะ
อ่ะ ถามแพรวบ้างเลยว่ะ
ตลอดตลอด
ขอทางนี้บ้างดีกว่ารู้สึกว่าหายใจยังไม่ทั่วท้องเลยนะเนี่ยยืนแบบ
ตื่นเต้นมาก
อ่ะ
ก็ในบ้านนะคะก็หลังจากที่เพื่อนๆพูดไปแล้วได้ความรู้
ค่ะ นี่แฟนคลับแพรวอยู่ด้านนี้อ่ะ
ค่ะได้ความรู้ได้ประสบการณ์ได้เพื่อน แต่สำหรับแพรวได้บุคลิกที่หลากหลายมากขึ้น
โอ้
เออไม่ธรรมดา
คือ คือ ได้ได้เรียนรู้กับบุคลิกหลาย
ค่ะ
ๆ อย่างค่ะ
บอกแล้วนะแล้ววันนี้เสียน่าเสียดายนะครับเพื่อนๆไม่ได้มาด้วยไม่งั้นคงจะสนุกกว่านี้แน่นอนอ่ะเดี๋ยวตอนนี้ถามทีนึงว่ามีคนมาเชียร์เยอะขนาดนี้เนี่ย
ใช่ ค่ะ
อยากบอกอะไรสั้นๆคำหนึ่งคำเดียวให้แค่คำเดียวนะกับแฟนๆคนละคำ
อ่ะ อ่ะคนละคำ คนละคำ
อ่ะให้คำหนึ่งต้นจะพูดอะไรกับแฟนๆคำเดียว
รักนะครับ ทุกคน
เอา โอ้โห เอาไปเลยเอาไปเลย
นี่นี่แค่คำว่ารักนะเนี่ย
แค่รักเดี๋ยวไม่คุณนี่เซิร์ฟเซิร์ฟคนนี้ดีกว่า
อ่ะ โอ้ ฟังก่อน
ยังเขายังไม่พูด
ยังเลย
เขายังไม่พูดอ่ะ
อ่ะฟังก่อน บอกอะไรคะ
ครับ
มั่ว
โอ้โห โอ้ยยอม
แพ้ต้นแพ้จริงๆครับ
เลียวจริงๆนะ
แป๊บนึงตอนนี้ความกดดันอยู่ที่แพรวแล้วอ่ะ
อ่ะ บอกอะไรดี
ฮักหลายเด้อ
โอ้ นี่ พี่ปูพี่ปูถึงขั้นยกมือขึ้นมา
นี่
นี
อันนี้ขึ้นมายืนเลย
่แสดงว่าดูเหมือนกันใช่ไหมครับดูเหมือนกันใช่ไหมฮะโอ้อ่ะสุดท้ายแล้วฝากผลงานกับแฟนๆอันนิดนึงครับไปติดตามผลงานตัวเองฮะ
อ่า ค่ะ
ก็อีกอีกเร็วๆนี้นะครับพวกเราทั้งทั้ง สิบสอง คนก็คงจะมีผลงานออกมา ก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนก็ช่วยกันติดตามด้วยแล้วกัน แล้วก็เป็นแฟนเอ
ค่ะ
เอฟ ตลอดไปนะครับ ขอบคุณมากครับ
อ่า
อ่าน่ารักมากๆอ่ะ Kacha ครับ
อ่าอีกหนึ่งหนุ่มบ้าง
ก็อย่างที่บอกครับก็คือในอนาคตพวกเราจะมีซิงเกิลออกมา แล้วก็
ค่ะ
ซิงเกิลของแต่ละคนจะเป็นยังไงก็อยากจะฝากให้ทุกๆคนคอยติดตามคอยฟังกันด้วยนะครับ
ค่ะ อ่า อีกหนึ่งสาวบ้างดีกว่า
ก็ หลังจากนี้ไปนะคะพวกเราก็ จะ อาจะมีผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะก็อยากให้ทุกคนที่เป็นแฟนๆรายการนะคะติดตามพวกเราไปเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อ่า โอเคค่ะสำหรับวันนี้
ขอขอแป๊บนึง ขอแป๊บนึงเห็นเขาถือเมื่ออยากจะหยิบขึ้นมาถ่ายใกล้ๆให้เลยเนี่ยแบบว่าโอ้โห
อ่ะ อ่ะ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 
อ่ะครับ
มาสำหรับวันนี้ก็
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณ
ขอบคุณ เอแปด
เอฟแปดมากๆครับ
มากค่ะ ขอบคุณค่ะ อ่าเชื่อว่าแฟนๆขนาดนี้ต้องรอติดตามผลงานแน่นอน
เชิญพักผ่อน
แล้วเราก็จะนำมาอัปเดตให้เป็นที่แรกแน่นอนค่ะครบทุกเรื่องสดทุกประเด็นร้อนค่ะ
อ่าบอกแล้วนะฮะรายการ Nine Entertain ของเราเนี่ยสดทุกอย่างมา
ค่ะ